สวนองุ่นป้อมสุวรรณบ้านสวนครับเมื่อนี้ก็เฮาก็สิมาพ่นยาครับ นี่ถ้าเป็น ออกใบออกยอดมาประมาณนี้แล้วเฮาก็สิพ่นยากันเพลี้ยไฟ กันเพลี้ยแป้ง ทุกอย่างแหละครับได้แต่ว่า เฮาสิบ่ใส่ยาน้ำมันเด้อครับเด้อ ห้ามใส่ยาน้ำมันเพราะว่ายอดเขายังอ่อนอยู่ เฮาสิได้ใส่เป็นยาผงยาเม็ดเท่านั้นครับ พวกยาน้ำมันน่ะห้ามใส่เลยครับคนที่เฮ็ดองุ่นเพิ่นสิฮู้ดี ใส่ยาน้ำได้แต่ว่าอาจจะเป็นสูตรเย็นครับบ่มีผลต่อ ยอดอ่อนครับ อันนี้เฮาก็สิมาพ่นยาครับมื้อนี้ ถ้าให้พี่น้องได้เบิ่งเด้อครับเด้อว่ายอดองุ่นประมาณนี้เฮาเริ่มพ่นยาได้แล้วครับ กันแมลงกินใบครับ เพลี้ยแป้ง แล้วก็เพลี้ยไฟครับ ฤดูฝนนี่เพลี้ยไฟนี่อาจสิมาแห้งแน่จังน้อยครับเพราะว่าของเฮานี่ มันอยู่ในโดมครับ เพราะฉะนั้นยาห้ามขาดเลยครับ จะต้องพ่นครับตลอดครับ5 วันครับ3 วัน 5 วันครับ ใช้ยาพ่นกันเพลี้ยไฟครับ ประมาณนี้ครับเขาที่แมลงเขาก็สิชอบมาแล้วครับเริ่มมาแล้วครับ แมงกินใบครับแต่ว่านี่เขาพ่นยามือนี่ เนี่ยครับ ใบช่อออกประมาณนี้ครับใบอ่อนออกประมาณนี้ครับ เขาก็สิมาพ่นยาครับมือนี้ ถ้าบ่พ่นนี่ แมงกินใบเริ่มมาเลยครับ อันนี้เริ่มพ่นได้แล้วครับหลังพุ้นมาประมาณ7 วันถึง14 วันครับ10 วันนะครับมื้อนี้วันที่25ครับพุ้นตั้งแต่วันที่15ได้10 วันแล้วครับ ได้10 วันนะครับนี่ ช่ออ่อน10 วันครับเขาก็มาพ่นยาได้เลยครับ